Like the type on computers. Got a mask, but he ain't no shooter. <laughs> Top 10, but she don't act bougie.
นี่ที่ นี่ไปชุบดิ เอา
หนึ่งหัว สองหัว
ครั้งแรก ที่สแน็คแจ็ค เป็นแบบวง
ไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม
Move over to the side panel where you can add relevant class information, upload a grading rubric, and analyze your paper for a potential grade. You'll see a breakdown of strengths, weaknesses, and personalized suggestions tied to your course goals, so you know exactly where to focus. Grammarly's AI Grader means less guessing, more clarity, and a clearer path to better grades. All in one place.
ใครบอกกูฟรีกูยืนนิ่งเลยนะ
Launch your store in no time with Shopify.
ไปก่อนเลยมึงอ่ะ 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 ไปก่อนเลยมึงอ่ะ
I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been far away.
เอาสิเดเจ็ดเลย
I'm too guy and take it up. I smoke a key and be one more. Ay, listen you find a little bit my demon. Ay, and listen I take it from zero out, zero out. Ay. แต่กว่าจะอยู่ตรงนี้กูไม่อยากได้เท่านี้ I can be rich กูรอมันโนมานานเลยก่อนนะ big มึงไม่อยากเห็นกูมาไปแค่สอบนี้ชีวิตมึงมีแต่ปัญหามา call me teacher. We smoking all the time, shout out to Nick bro. แต่กูเห็นมึงยังอิจฉาก็ได้เท่านี้
ที่วันเป็นกูและทุกวันกูยัง run up the digits และกูกลายเป็น star ก่อนที่กูนั้นจะ20
ตัวไม่เด้ง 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 ตัวไม่เด้ง
YouTube Premium ให้คุณดูวิดีโอได้แบบไม่มีโฆษณา
ตัวไม่เด้ง
ขณะออฟไลน์หรือล็อกหน้าจอ
ตัวไม่เด้ง
ฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาได้ด้วยนะ เพียงใช้แอป YouTube Music ที่แถมมาด้วยกัน สมัครสมาชิกหนึ่งครั้งได้ 2 แอป สลับอุปกรณ์ก็ง่าย จะเปลี่ยนอีกสักกี่เครื่องก็ดูวิดีโอคุณภาพสูงสุดต่อจากจุดที่ค้างไว้ได้
ตัวไม่เด้ง
ถึงไม่มีเน็ตก็ดูวิดีโอโปรดได้ด้วยการตั้งค่าดาวน์โหลดอัตโนมัติไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนก็มีวิดีโอให้ดูตลอด
ตัวไม่เด้ง ตัวไม่เด้ง
และวิดีโอก็เล่นได้ถึงจะล็อกหน้าจอไว้หรือใช้แอปอื่นไปด้วย Premium มีอะไรให้ลองใช้อีกเยอะ ทดลองใช้ฟรี 1 เดือนเลย
ปล่อยโอเว่นเล่นทุกคน
ขอโทษครับ
Why you going up, Rihanna?
ตัวไม่เด้ง
I put chat 3K and my chin 30K BBS on me เงินยังเป็น racks on rack
โอ้ย
I put chat 3K and my chin 30K BBS on me เงินยังเป็น racks on rack แต่พวกมึงยังไม่มีเงินนับชี
ตัวไม่เด้ง
เงินกำลังมาชัวร์ว่ากูรักกี่ เธอยังสงสัยก็เข้ามานับสิเอ้ยกูพยายามมานะมานับปีเอ้ยกูอยากจะมีสักทีนั่งโลสไลด์ที่เซมีมีโลสไลด์ควันลงคอพับสนุกพาเธอไปเที่ยวสวนสนุกทิ้งอยู่บุราซิลีเอ
ตัวไม่เด้ง ตัวไม่เด้ง
YML บุราซิลีเอชูไม่ต้องเลี้ยงเลย NBA กูจะทำอะไรมึงก็เดินไปเองให้มึงพูดไปเลยกูจะมีทุกอย่างกูเชื่อว่าการกระทำไม่น้ำหนักกระทุกปากกูเชื่อใจตัวเองกูจะทำทุกอย่างใครก็หยุดกูไม่ได้ที่กูเคยทุกมากูจะอยู่บนกระดานไม่จะเป็นลูกมาเชื่อแพงเก่งแพง this is ลูกสตาร์มึงอย่าพูดคำว่าล้มเธอยังมีทุกอย่างมาลองว่าก็ได้แล้วว่าก็ที่มันสูงกว่าก็ได้นะมึงไม่ได้ว่าที่มันสูง